สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเจอกับเราอีกแล้ว
สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านนะครับเจอกับเราสองคนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ต้องขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่งาน
ค่ะ
OTOP Midyear 2023 นะครับ
ค่ะ
ก็ตอนนี้หลาย ๆ คนที่กำลังชมผ่านทางเพจ Facebook ของ OTOP Midyear นะครับ วันนี้เนี่ยอ้ำและก็ปุ้ยนะครับจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปในโซนของ OTOP ชวนชิมครับ
ข้างหลังเราเลย
เชื่อว่า
เพราะว่าหิวแล้วนะคะ
หลาย ๆคนน่าจะเริ่มหิวตามเรานะฮะ
ใช่ค่ะเอาเป็นว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ
จ้า
เดินตามกลิ่นกันเลยดีกว่า
โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวันนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง
นะคะ
อย่างร้านแรกนะครับที่เราเดินมาเจอเลย
ค่ะ
สวัสดีครับแม่ อัน
อุ้ยของกินอร่อยเต็มเลย
นี้จากกรุงเทพนะครับ ครัวจิตตานัน
คือที่เนี้ยบอกเลยว่าสุดยอดก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องค่ะ
ว้าว
ไม่ชิมไม่รู้ต้องมาชิมนะคะที่งาน OTOP Midyear อยู่ Challenger 2 นะคะ
น่าทานมาก
คุณแม่ทำมากี่ปีนะแม่50 ปี
โอ
50 ปีเป็นสูตรแบบโอ้โห
้ น่าทานมาก50 ปีนะก๋วยเตี๋ยวหลอด
ทำตั้งแต่แม่อายุ
ตอนนี้แม่อายุ 43
12 จนตอนนี้แม่อายุ ตอนนี้
<laughs>
66 แล้ว ไหนหน้าตาเป็นยังไงแม่ขอดูหน่อย นี่อุ้ยพี่เขาสั่งแล้วว่า
อ๋อนี่ไงลูกค้าเพิ่งซื้อไป
แล้วก็เกี๊ยวซ่าร้านนี้ก็อร่อยมากแล้วก็ตัวใหญ่มากนะคะท่านผู้ชม
โอ้ โอ
นี่เกี๊ยวซ่าเขาไม่ธรรมดา
้ โหเกี๊ยวซ่าไส้ใหญ่ตัวใหญ่มากเกี๊ยวซ่าไดมารุ
นี่ค่ะ โอ้พี่ชามเดียวอิ่มเลยนะคะก๋วยเตี๋ยว
ข้างในเป็นไส้อะไรครับพ่อ ไส้หมู
ไส้หมูสับ แล้วก็มีข้าวคลุกกะปิอันนี้
อ๋อ โอ้ยขอบคุณครับอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดใช่ไหมอ๋อนี่ไงก๋วยเตี๋ยวหลอด
นี่หน้าตาเป็นงี้ หน้าตาเป็นงี้นะ พ่ออันนี้กุ้งมังกรปะคะ ทำไมมันตัวใหญ่ขนาดนี้
<laughs> ตัวใหญ่มากนี่ไง อ่ะอยาก
กุ้งแห้งตัวใหญ่มากเลย
ให้กล้องได้เห็นจังเลย
นี่เห็นแล้วเมื่อกี้กล้องแพนได้ดูแล้วนะคะ
อ๋อ โอเค อ่ะกล้องมาดูตรงนี้
ขอบคุณมากๆนะคะเอาของอร่อยมาให้เรากินแล้วราคาไม่แพงเลย 50 บาทแม่ใส่ให้แบบแน่นกล่อง
โอ้ ย 50 บาท เนี่ยกล่องแน่นๆเลย
เครื่องแน่นเครื่องเยอะนะคะบูธ
ขอบคุณนะครับ64
64 Challenger
ใช่
2นะคะมีข้าวคลุกกะปิอันนี้ด้วยเกี๊ยวซ่าก็แนะนำ
โอ้ยน่าทานมาก
ใครจะซื้อเกี๊ยวซ่ากลับไปทำต่อที่บ้านเรียนเชิญค่ะราคาถูกด้วยและอร่อยมาก
ใช่ อ่ะ ในงานของเรานะครับนอกจากมีอาหารขายมีผลไม้ด้วยสวัสดี
ด้านนี้
สวัสดีครับผม
ครับ
อันนี้เป็น OTOP ผลไม้
อันนี้ จากไร่สกุณาหันษา
อันนี้น้อยหน่าหรือมะพร้าวคะพี่
โอ้โหใหญ่เหลือเกิน
น้อยหน่าครับน้อยหน่า
อ๋อน้อยหน่าพันธุ์อะไรคะทำไมใหญ่จัง
โอ้ย
ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นน้อยหน่าพันธุ์เพชรปากช่องครับผมเป็นความร่วม
เพชร
อ๋อ
มือกันระหว่างมวกเหล็กกับศูนย์วิจัยพันธุ์พืชปากช่องฮะ
ปากช่อง
อ๋
แล้ว
วิจัยพันธุ์
อ
อันนี้แฮสหรือเปล่าคะ
ขึ้นมา ไม่ใช่ครับตัวนี้จะเป็นพันธุ์พื้นเมืองครับผม
อันนี้เป็นพันธุ์อะไร
อ๋
อ๋อพันธุ์พื้นเมือง
จะมีบัคคเนียนะครับผมแล้วก็จะมีตัวนี้เป็นบับเบิ้ลครับผมนะฮะ
อ
มีบับเบิ้ลลูกกลมๆแบบนี้
โอ้มีหลายอย่างจังเลยอ่ะ
ครับผมเป็นของที่สวนเลยครับผมครับรสชาติจะคล้ายๆกันครับผมจะออกมันๆนะครับแล้วก็ตัวบับเบิ้ลนี่จะมีรสชาติติดหวานนิด
แล้วรสชาติมันเหมือนกันไหมครับ อ๋อ
โลละ100เดียวเอง
โอ
ๆโลละ100 เดียวครับ
้ถูกมาก
แล้วก็มีข้าวโพด
ข้าวโพดเทียนสามสีครับ
ข้าวโพดเทียน
อันนี้ข้าวโพดอะไรคะ
เทียนสามสี
แต่ไม่ใช่เทียนพรรษา
จุด ได้ไหม
ไม่ใช่เทียนพรรษา
เป็นเทียนอะไรคะพี่
<laughs>
เทียนไหว้พระธรรมดา
เป็นเทียนไหว้เจ้าอ๋อไม่ใช่ <laughs> นี่พันนี้เป็นเทียนสามสี
เออเทียนสามสีไงเธอ อ่ะมันมีสามสีนี่ เออ
นะถ้าเกิดจะเป็นข้าวพรรษาต้องอันนู้นครับผมนะ
ถุงละ อันนี้เหรอคะ
อ๋ออันนี้เทียนข้าวพรรษานี่
อันนี้30อุ้ยร้อน
เพิ่งขึ้นจากเตาใหม่ๆเลยนะ
ถุง
ถุงละ 35
ละ 35 สามถุงร้อยไหม
3 ถุง 1,500 3
3 ถุง 100
สามถุงร้อย
ถุง 1,500 อ๋อไม่ใช่ 3 ถุงร้อย
อย่าไปบอกอย่างนั้นเดี๋ยวเขาไม่มาซื้อ
<laughs> ถุงละ35 สามถุงร้อยโอ้มะเขือเทศ
3 ถุงร้อยจาก สระบุรี
ตรงนี้นะครับผม
โอ้ยที่นี่มาน้อยหน่าเยอะมาก
น้อยหน่าสุกพร้อมทานมีมะเขือเทศมีผักสดจากไร่มานะคะ
อ๋อมีผักด้วย โอ้ ขอบคุณนะครับ
ไร่สกุณาหันษาอยู่ละหันษาเลยนะคะ
อ่ะ มาไปกันต่อ
โอท็อปชวนชิมค่ะ
สวัสดีครับ
ใบชะคราม 50 บาท
โอ้ยไม่รู้จักกับใบชะคราม
นี่ไงใบชะครามแบบนี้
มันคืออะไรอ่ะคุณ
เนี่ยเอาไว้ใส่แบบเครื่องดื่มก็ได้เนาะเอาไว้โรยหน้าเครื่องดื่มได้ไหมเอาไม่ได้หรอ เอาไว้ทำอะไร
<laughs> คุณจะเอาไปโรยเครื่องดื่มทำไมก่อน
ผัดน้ำมันหอย ทอดไข่แทนชะอม
เออมันหน้าตาคล้ายๆชะอมอ่ะรสชาติมันคล้ายๆกันไหม
ไข่เจียวชะคราม
อ๋อ
นี่ไงทำอันนี้ใช่ไหม เอามาทำยำชะครามกุ้งสดนี่แหละ
อ๋อ นี่นะอันนี้คือหน้าตาของชะคราม
อันนี้แหละนี่แหละ ไม่แต่จริงๆอ่ะมีคนเอาไปแบบตกแต่งแบบ
เหรอ
ตกแต่งเครื่องดื่ม
แต่มันคล้ายๆชะอมเนาะอ๋อ ใส่เครื่องดื่มไม่ได้คุณแม่บอก
เหมือนเขาโรยหน้าไว้แต่งโรยหน้าอะไรเงี้ย ต้นอะไรนะอ๋อเหรอคล้ายๆกันใช่ไหมคะแม่
อีกอย่างหนึ่งเธอ เออ
อันนี้ฉันมั่วนิ่มมากเลยนะคะอันนี้
โอ้
<laughs> ใบชะครามใบชะครามหายากหายาก
<laughs> อ่ะ อ่ะมาดูแล้วกันนะครับ
หายากกุ้งสด
ขอบคุณนะครับคุณแม่
แล้วก็มีน้ำมะพร้าวพร้อมเนื้ออันนี้มาเพิ่งไปปีนต้นมะพร้าวมาเมื่อเช้า
เพิ่งปอกเปลือกเมื่อเช้าคุณ
อ๋อ ลูกละ 25 บาทนะคะลูกละ25บาทมะพร้าวเผาไหมแม่
<laughs> เอ อ
ไม่เผาเนาะเป็นมะพร้าวสดเลย
ไม่เผา ถ้าอันนี้เท่าไหร่แม่40ถ้าแบบนี้คือเป็นเนื้อพร้อมน้ำหรือว่าน้ำพร้อมเนื้อ
จาก โคราช นะคะจากโคราชเอ้ยจากสมุทรสงคราม
จ้ะ โอเค
จากสมุทรสงคราม
บ้านคลองโคนอ่า
ชะคราม
โอเคครับอ่ะมีส้มโอด้วย
แล้วก็ส้มโอขาวใหญ่
จากอัมพวา
ขาวและใหญ่แบบนี้นะคะเนี่ยขาวและใหญ่อ๋อขาวและใหญ่แบบนี้
นี่ <laughs> ขอบคุณนะครับคุณแม่ อ่ะไปกันต่อมีมันเทศ
ด้านนี้มันเทศ
มีสับปะรดประจวบ
ค่ะ
นี่มีแบบแกะเป็นกล่องขายก็มี
พร้อมทานเลยนะคะ
นะครับมีเป็นแครกเกอร์สับปะรดก็มีนะครับ
ค่ะ
ก็แวะมาดูกันได้อันนี้จากกลุ่มยุวเกษตรกรจากจังหวัดประจวบอันนี้ทานกับ
อุ้ยน่ากินนะประจวบ ค่ะ
กาแฟโกโก้อร่อย นี่แครกเกอร์
3 กล่อง100เดียว
สับปะรดกวนนะครับลองแวะมาดูกันได้อ่ะเดี๋ยวมาทางนี้
ค่ะ ด้านนี้อีกหน่อยได้ไหมขอด้านนี้อีกนิดนึง
ด้านนี้นิดนึงอ่ะยังอยู่ที่ผลไม้นะฮะ
ด้านนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จากชัยนาท
ผลไม้ในไอซ์
ผลไม้ก็มีแตงโมปั่นผลไม้ปั่น
ส้มโอ อะโวคาโด
อะโวคาโดปั่นนมสด
อ่า
เมลอนปั่นนมสดกล้วยหอมปั่นนมสดแล้วก็ใครอยากจะทานส้มโอขาวแตงกวาของชัยนาทนะคะ
อุ้ยน่าทานมาก โอ
เป็น
้
พันธุ์พื้นเมืองของชัยนาท นะคะก็มาชิมกันได้
อ่ะ เดี๋ยวเรา
ขาวแตงกวาเนี่ยมันจะไม่ได้หวานเจี๊ยบแล้วก็ไม่ได้เปรี้ยวมันจะแบบอมเปรี้ยวอมหวานอร่อยมากเลยนะแนะนำนะขาวแตงกวาวันนี้แพ็คละ100เดียว
ไปทาง
เรามาฝั่งนี้กัน
เดี๋ยวเราไปทางนี้กันต่อ
เราก็จะเดินวนๆกันไปนะคะช่วงนี้แนะนำกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ
อ่ะ อันนี้เป็นขนมชั้น อันนี้ขนมชั้นไม่ใช่ขนมเธอ
เนี่ยเล่นมุกไม่ปรึกษาอีกแล้วเนี่ย
อ่ะมาเถอะ มาก็กินกันเลยขนมฉันนะ
นี่อันนี้เป็นขนมชั้นจากกรุงเทพมหานครอยู่เขตอะไรคะแม่
อืม อ๋อลาดกระบัง
ลาดกระบัง แถวบ้านหนูเลยนะคะ
แต่นี่แม่บอกว่าขนมฉันขนมเธอ
ลาดกระบัง
นี่อุ้ยขอบคุณคร
นี่ ขออนุญาตัฝากขอบคุณค่ะแม่ค่ะอันนี้เป็นขนมชั้นขนมเปียกปูนโบราณนะคะกล่องละ 50 บาทใครซื้อ3กล่องเอาไปราคาพิเศษ
บ มีอะไรบ้างเอ่ย อ๋อ ว้าว
120แนะนำใครอยากจะได้ขนมชั้นขนมเธอเปียกปูนโบราณให้รีบมาเพราะว่าช่วงเย็นน่ะมันจะไม่มีแล้วนะคะเพราะว่าเขาทำมาจำนวนจำกัดนะคะของสดของใหม่นะคะและชิมได้ด้วย
อืม หมด ใช่ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินนี่ขนมอะไรอ่ะ
ขนมชั้นอัญชัน
อ๋อขนมชั้นอัญชัน
อร่อยมาก
อ๋อนี่นี่นี่โอ้
หอม
มีหลายสี
แล้วหวานน้อยหวานน้อย
หวานน้อยใช่ใช่ใช่และนุ่มมาก
หวานน้อยหวานน้อย นุ่ม
จริงๆอร่อยหอม
นุ่ม ขอจานนี้ได้ไหม ขอบคุณค่ะเอาจานนี้ไปเลยนะคะ
<laughs> เออ เธอให้เขาเอาไว้แจก <laughs> เออขอบคุณนะคะคุณแม่
เอาเหรอ ฮะ ออก
ออกในเพจ
ออกเพจ
ออกในเพจของ
อุ้ย
OTOP ได้
OTOP Midyear ค่ะ OTOP Midyear ค่ะเดี๋ยวไปเจอกันในเพจนะคะแม่
โอเค อ่ะไปกันต่อไปที่ปราจีนบุรีกันบ้างนะครับกับปอป๋าอาจซุปเปอร์แซบแหนมสดลี่ลา
ใช
คือทำแหนมสดจะต้องมีลีลาด้วยนะ
ใช
ฮะลีลานี่ไม่ใช่ว่าท่าทางนะช้า
่ แต่วันนี้ป๋าติดถ่าย
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ป๋าติดถ่ายละครวันนี้
อ๋อปาติไทยละครอ๋อ
นะคะก็มาทานกันได้แหนม
<laughs>
<laughs> ยำแหนมสดลีลาเด็ดนะคะอันนี้ขึ้นชื่อแล้วก็ขนมนี่แนะนำค่ะเขาทำสดทุกวัน
โอ้โห เอออ่ะก็แวะมาอุดหนุนกันได้ อุ้ยอันนี้คือขนม
เนี่ยทำสดๆแบบนี้เลย
ขนมตาลใช่ไหมขนมตาลอันนี้เขาเรียกขนมอะไรฮะ
ขนมเหนียว
ขนมเหนียวข้างในมันมีไส้ไหมอ่ะไม่มีใช่ไหม
ขนมเหนียว ไม่มีมันต้องโรยอันเนี้ยโรยเหมือนข้าวพองกับน้ำหวานน้ำจิ้มเขาอะ
ข้าวพอง อ๋อแล้วอันนี้ก็เหมือนกันเหรอ
อร่อยมาก อันนี้เป็นขนม
ขนมต้มอ๋ออันนี้จะมีไส้ใช่ไหม
ต้ม ใช่
อ่าขนมต้มผมชอบกินอันนี้มีไส้มะพร้าว
ไส้มะพร้าว อันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ
บัวลอย
เว้ยเดาผิดทุกอัน
เอาเหรอ
เดาผิดทุกอัน
จริงเหรอมันคืออะไรนะ
ขนมคอกะท
โคิกะทิ
ข้างในมีไส้เป็นไส้ถั่วนะคะเป็นไส้ถั่วกวน
อ๋อเหรอ อ๋อ
คุณนี่ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะไม่แบบ
<laughs> อ้าว คุณผู้ชมดูเนี่ยมันเหมือนบัวลอยไหมอ่ะดูเนี่ยมันเหมือนบัวลอยไหม
<laughs> ไม่เหมือนอ่ะก็คล้ายๆแต่ว่าเม็ดใหญ่
โถเอ้ยคุณ
นี่ขนมคอกะทินี่ใส่กะทิแล้วก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้
แล้วอันนี้แหละฮะ หยกมณีอ๋อเคยแต่ได้ยินชื่อแล้วข้างในมันมีไส้ไหมฮะหยกมณี
หยกมณี อ่ะ อันนี้เป็นขนมไทยโบราณน้องแหวนนะคะ
หยกมณีข้างในมันมีไส้ไหมอ๋อไม่มี อ๋อเป็นสาคูกวนมะพร้าวโอ้ยขอบคุณครับ
ว่าคุณต้องมาอยู่ร้านนี้แล้วล่ะ
<laughs> ผมตอบผิดทุกอันเลยอ่ะเออ
นะคะ3 กล่องกล่องละ30 บาทนะคะทุกอย่างเลย
ถ้าสามกล่องร้อย
ถ้า3 กล่องร้อย <laughs> ก็ดีสิคะ
เออคุ้มฮะ ขอบคุณครับ
ขนมโบราณนะคะ ขนมไทย
อ่ะเดี๋ยวไปด้านนี้กันบ้าง
น้องแหวน ด้านนี้โอ้โหหิวว่ะ
ขาหมูโอ้โหหิวเลยอ่ะขาหมูเพลินพุงจากกรุงเทพ
ข้าวหมูกรอบหมูแดงค่ะ
โอ้ยหมูกรอบน่าทานมากแม่ครับสวัสดีคร
แล้วก็วันนี้เอามาทั้งหมดั
บ
100ขานะคะ
โอ้โห100 ขาเอามาตันกว่า
100ขาขาคนขายไปแล้ว6ขานะคะ แล้วก็ขาหมูอีก
<laughs> อุ้ย มีหมูแดงหมูกรอบมีขาหมูมีกระเพาะปลาโอ้โหโอ้โหคุณดูกระเพาะปลาเขาที่แบบ
ค่ะ ใช่ใช่ อื
ชามใหญ่มาก แบบ
ม
กระทะใหญ่มาก
ค่ะใครอยากจะทานของอร่อยนะคะ
อุ้ยน่าทานอ่ะ
มากันได้ Challenger 2 นะคะ
ดูแล้วดู น่าทานมากเลย
ด้านนี้ข้าวขาหมูกระเพาะปลาท่านผู้ชมเห็นแล้วตามพวกเรามาได้ในงาน
โอ้ย
OTOP MIDYEAR 2023 นะคะ
หิวเลย เห็นแล้วหิว
Challenger 2-3 นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Challenger 2 นะคะ
ไปกันต่อมาที่โกอ่างเส้นปลาสมุนไพรจากนครศรีธรรมราช
ตามมาทานของอร่อยกันได้ นี่ค่ะเขาเด่นในเรื่องของเส้นนะคะ
อ่ะให้ดูก่อน
ที่เนี่ยจะไม่ใช้เส้นแป้งทั่วไปนะคะ เขาจะเอาเนื้อปลามาทำเส้นปลานะคะ สูตรต่างๆนะคะ ซึ่งเค็มน้อยอร่อยมากนะคะ อันนี้เป็นแบบ signature ของเขาเลย แล้วก็ลูกชิ้นปลาต่างๆ แบบหากินยากมาก เครื่องแน่นมาก น้ำซุปแบบสดแล้วแบบสดชื่นค่ะนะคะ
ใช่ ปลาที่เขาใช้เป็นปลาทิโป้นะฮะมาจากจีนนี่เพราะว่าอ่านจากตรงนี้มา
นี่นะคะ ค่ะ ก็มีแบบน้ำใสต้มยำเย็นตาโฟเย็นตาโฟต้มยำก็คือสั่งได้เลยนะคะวันนี้มีเมนูมาให้เลือก
<laughs> อ๋อยังดูออกอยู่ เอออร่อยอร่อยมากอร่อยมากอันนี้ผมเคยทาน
แล้วก็มีปลาแบบนี้นี่
อ๋อนี่หน้าตาของปลาแม่ลองชิมได้นะ
สั่งได้เลย อันนี้เส้นปลานะคะ
เออ
ใครที่รักสุขภาพก็ทานเส้นปลาได้นะคะ มีโปรตีนจากเนื้อปลาเยอะเอามาด้านนี้ด้านนี้
ไปกันต่อ วันนี้ร้านเยอะมาก ร้านนี้ไม่แวะไม่ได้เลย
ส้มตำนี่ไม่ได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ
ไม่แวะไม่ได้เลยร้านนี้สวัสดีครับคุณแม่ ตู่ไก่ย่างเขาสวนกวางจากขอนแก่น
หนักมาก ใหญ่โต
อ่ะไปขอไก่100ตัว โอ้โหดู
อันนี้ขายตัวเท่าไหร่คะ170 บาทค่ะ
170 บาท
ไก่ย่างเขาสวนกวางเนี่ยเขามีความพิเศษก็คือเนื้อนุ่มหนังกรอบนะคะ
หอมมากเลยอ่ะ
นี่แล้วก็เป็นไก่ไซส์แบบเท่ากันหมดเลยนะคะ แบบนี้ย่างกำลังดีค่ะนะคะ
เออ โอ้โห
มันจะชุ่มๆนะคะ ไม่แห้งจนเกินไป
เนาะ
มันจะชุ่มๆอยู่แต่ว่าหนังกรอบนิดนึงนะคะย่างเตาไฟแบบนี้
หนังก็จะแบบดูฉ่ำๆอ่ะ เฮ้ย น่ากิน
นะคะ ร้อนๆเลยใครจะจัดมากันได้ Challenger 2 ค่ะ ในงาน OTOP MIDYEAR แล้วก็กินไก่ย่างแล้วต้องมีส้มตำส้มตำจ๋าด้านนี้เลยค่ะ
นี่
มีทุกตำเลยนะคะ
มีทุกตำ อยากจะกินตำไทยตำลาวตำซั่วตำอีสานมีหมด
อันนี้ตำแตง ตำข้าวโพด ตำแครอทตำไข่เค็มตำปลาร้าตำกระท้อนก็มีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง
มีทุกตำเลยนะคะ
มีทุกอย่างมีทุกตำมาเถอะ
สั่งได้เลยนะคะ signature ของขอนแก่น ไก่ย่างเขาสวนกวาง
จ้ะ
ทานคู่กับส้มตำอร่อยมาก
ใช่แล้ว อ่ะไปกันต่อนะครับไปที่สุโขทัยเป็นข้าวเปิ๊บคุณเคยทานไหมข้าวเปิ๊บ
นี่ อันนี้เรามาแบบทำสปานะคะ
ไม่ใช่
อะไรนะไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ข้าวเปิ๊บ
อันนี้ข้าวเปิ๊บ
เป็นอาหารพื้นถิ่นของสุโขทัย
ค่ะ
นะฮะอันนี้จากข้าวเปิ๊บบ้านนาต้นจันทร์นะครับ
นี่ เขาก็จะมีการทำแป้งก่อนใช่ไหมคะ
เดี๋ยวขอดูหน้าตาหน่อยได้ไหมฮะ
หน้าตาคนขาย
ไม่ใช่หน้าตาแป้งนี่เขาจะนี่
อ๋อนี่เอาดูวิธีการทำค่ะนี่ข้าวเปิ๊บ
วิธีการทำโชว์ให้ดูสักหนึ่งทีเขาจะเอาแป้งมาวางแบบนี
เหมือนข้าวเกรียบปากหม้อไหมคะ
้ คล้ายๆใช่ไหม คล้ายๆ
คล้ายๆกัน
ทานเหมือนก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะรอแป้งสุกแล้วก็เอาไส้ใส่เข้าไปนะ
วิธีทำ เอาผักใส่ แล้วก็ม้วน
แล้วก็ห่อ แล้วก็ห่อ
ห่อเสร็จแล้วก็ไปใส่เป็นก๋วยเตี๋ยวใส่น้ำซุปเหรอคะ
นี่แล้วก็ใส่ไข่ใส่น้ำซุปใช่
อันไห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 นทำไข่
อันนี้เอาต้องทำไข่ด้วยนี่คืออันนี้สุขภาพมากๆคุณ
อ๋อไข่ก็นึ่ง ไข่ก็นึ่ง
คือน้ำมันน้อยมากอันเนี้ยถ้าเกิดใครที่เป็นสาย healthy นะกินข้าวเปิ๊บเนี่ยบอกเลยแคลอรี่น้อยสุดๆ 50 บาท
แล้วราคาพิเศษ 50 บาทนะคะ
จ้ะ
ขับรถไปสุโขทัยก็ไม่ไหวนะคะมาทานกันได้ที่นี่เลยข้าวเปิบสุโขทัยนะคะ
ไม่คุ้มมานี่ดีกว่าคุ้มกว่านะฮะอ่ะไปกันต่อ
ถัดมาไปทานเครื่องดื่มกันจากขอนแก่นค่ะ
สวัสดีครับนี่โนนศิลาน้ำผึ้งมะนาว
ที่นี่มาจากโนนศิลา คือที่เนี่ยเขาเป็นฟาร์มผึ้งนะคะเขาทำน้ำผึ้งเป็นแบบ
อัน
เป็นฟาร์มใหญ่โต
นี้ก็จะเป็นอันนี้เป็นเกสรเหรอ
นะคะแต่ว่าวันนี้ก็เลยเอามาชงให้ได้ทำเกสรผึ้ง
เกสรผึ้งอันนี้ไปชงดื่มใช่ไหมพ่อต้มใส่น้ำร้อนเนาะ
แล้วก็มีน้ำผึ้งแบบนี้น้ำผึ้งไพพิรม
อ๋อ อ๋อ
แบบนี้นะคะนี่ขวดพลาสติกขวดอย่างดี
อันนี้น้ำผึ้งมะนาวโซดาขายแก้วละ35 บาท นะเขาแวะมาอุดหนุนกันได้
ค่ะ นี่จัดได้เลยนะคะใครอยากจะแบบชุ่มคอชื่นใจแก้กระหายน้ำแล้วก็ได้สรรพคุณนะคะได้ประโยชน์ของน้ำผึ้งแท้
ใช่ จ้ะ
มาเลือกซื้อได้เลยที่นี่นะคะโนนศิลาขอนแก่นค่ะ
ใช่ครับ อ่ะคราวนี้ไปอีกหนึ่งร้านทีเด็ดของงานนี้เลยนะฮะเจริญข้าวมันไก่เบตงนะครับ
มาจากเบตงเลยค่ะ
อันนี้มาแท้ๆเลยจากยะลาตรงอย่างเดียวไม่เลี้ยวเลยนะฮะ
ตรงอย่างเดียวเลยนะคะไม่เลี้ยวเลย <laughs> ไม่ใช
<laughs> นี่เขาไก่เขาขายวันละตันนะ
่ ข้าว <laughs> มันไก่เบตงนะคะ
เออ
หนังกรอบ
อ๋อวันละ2 คันรถนี่2 คันรถ10 ล้อนะ
หนังกรอบแล้วเนื้อนุ่มนะคะแล้วก็ข้าวมันเขาเนี่ยก็จะมีความหอมเป็นพิเศษนะคะ
นี่ อร่อยมากบอกเลยเพราะเรากินทุกวัน
แล้วก็จะมีแบบ มีน้ำราดด้วยนะคะ
นี่คือ
ข้าวมันไก่ที่อื่นจะไม่มีน้ำราด
ใช่ข้าวมันไก่ที่นี่เขาจะมีน้ำราดให้ก่อนแล้วคุณค่อยไปใส่ซอส
นี่จะมีน้ำราดด้วย
ต่างๆเอาเอง
ใช
ใส่น้ำจิ้มไก่ใส่ซอสหวานอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าที่อื่นไม่มี
่ ใช่ค่ะหนังกรอบเนื้อนุ่มต้องข้าวมันไก่เบตงนะคะ
ใช่ มีนี่ด้วยนะมีหมี่เบตงด้วยนะ หมี่เบตงจะไม่เหมือนหมี่ซั่วนะคุณ อ่า เขาจะอันนี้เป็นเจแบบ 100%
นี่ค่ะใครอยากได้ของแท้ original จากเบตงนะคะเรียนเชิญ
เส้นเจ
Challenger 2 นะคะ
ใช่
OTOP Mid-Year จนถึงวันที่ 1 ตุลาคมค่ะ
อ่ะไปกันต่อ
เดี๋ยวเราไปกันต่อแนะนำกันไปเรื่อยๆในช่วงนี้นะคะ
สวัสดีครับอ่ะไปอาหารอีสานจากร้อยเอ็ดนะ
ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดวันนี้อุ๊ยอันนี้น่ากินน่ะ
มันมีอะไรบ้างเนี่ยเยอะจังเลย
อันนี้น่ากินนึกว่าของชำร่วยไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่คุณ
ปลาทอดปลาช่อนปลาดุกทอด ก็คือพร้อมกินเลยแบบนี้หลายปลามาก
โอ้ยมีหลายปลาจังเลยอ่ะ แล้วก็มีส้มตำเนาะ
นี่อันนี้ก็น่ะอันนี้ก็กรอบอร่อย
แล้วอันนี้เป็น
แคลเซียมสูงนะคะ ถุงละ35 บาท
อ่อมกบอ่อมไก่แล้วก็แกงขี้เหล็ก
น้ำลายจะไหล
อ่อมกบอ่อมไก่
ไหนอมกบ
นี่อ่อมกบอ่อมกบอ่อมไก่
ไหนกบ
อยู่ในนี้แหละ
ไหน
อบอยู่ในนี้
ขอหากบก่อน
นี่ไงคุณเห็นขาเขาไหม
ทำเป็นเนื้อ
เป็นเนื้อเป็นชิ้นๆนี่อ่อมกบอ่อมไก่แล้วก็
เป็นชิ้นๆอ่อมกบไข่ดีจะหมดแล้วอะ
แกงขี้เหล็ก
อ่อมกบเนาะ
คนซื้อเยอะ
คนชอบกินอ่อมกบ
โอ้
แล้วก็มีเนื้อย่างนะคะเนื้อทอด
อบ
นะคะ
จ้าอ่ะ
ของร้อยเอ็ดส้มตำลาบหมูข้าวเหนียวนี่ขาดไม่ได้มีให้เลือกข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำ
สุดยอด มาที่
ถัดมา
มหาชัยนะครับสมุทรสาครนี่เลยพูดถึงมหาชัยก็ต้องปลาทู
มหาชัย อันนี้ปลาทูหรือปลาฉลามคะ
โอ้โหตัวใหญ่เหลือเกิน
นึกว่าปลาโลมา
<laughs>
เนี่ยใหญ่มากแล้วดูมือไปดีแบบเนี่ยใหญ่มาก
เออแต่ใหญ่จริง
อ้วนเชีย
หน้างอคอหัก
อ้วนเชียหมายถึงปลาทูใช่ไหม
<laughs> หน้าหมายถึงคุณนะ
อ๋อ ขอบคุณนะ อันนี้ปลาทูนึ่งนะคะโรงงานมาเองอันนี้จะไม่เค็มไม่ต้องกลัวเค็มนะคะเพราะว่าเขาจะนึ่งแบบจืด
อ๋อ อ๋อเนี่ยเค็มน้อยอร่อยมันไร้สาร
นะคะแล้วก็มี อันนี้เป็นปลาทูเค็มแต่ว่าเค็มน้อยมันจะแบบมันๆมันจะเป็นปลาทูมันอะพูดว่าไงเนี่ยมันแบบเนื้อมันจะมันๆอะ
อ๋อ โอ้เขามีหลายแบบเนาะ
กินได้เลยอันนี้กินได้เลย
และอันนี้คือซาเตีย ต้มเค็มหวาน
อันนี้ ใช่ใช่ก็คือกินได้ทั้งก้างเลยค่ะ
เหรอโอ
กินได้ทั้งก้างเลยเขาจะแบบมีกรรมวิธีอะไรของเขา
้ โอ้โห
ทำให้กินได้แบบทั้งก้าง
โอ้โห
อ่ะด้านนี้ไปต่อแถวค่ะ
อ่ะถัดมา ไปต่อแถวกับเขาเลย
ไปต่อแถวด้านนี้เลยนะคะ
ร้านนี้
แนะนำสั่งจองก่อนล่วงหน้า2 วันนะคะ
<laughs> ร้านนี้แนะนำว่าต้องจองนะฮะ <laughs> ถ้าไม่จองจะต่อแถวยาวแบบนี้นะครับ
ไหนๆต่อแถวแล้วก็เอาไปคนละ10 กล่องเลยนะคะโอ้โห
และพ่อก็คือตอนนี้ไม่ว่างคุยนะฮะ
เขามีจำนวนจำกัดเขามีจำนวนจำกัดนะคะ
จำนวนจำกัดไม่พอเขาจำกัดการซื้อด้วยนะคุณ
ใช่เพราะว่าอยากจะแบบแบ่งปันความอร่อยนะคะเนื่องจากว่า
อ่า ใช่คนหนึ่งซื้อได้ไม่เกิน30ชิ้น
ใช่ เพราะว่า เรามีจำนวนจำกัดนะคะถ้าวันนี้ได้ไปแล้วพรุ่งนี้ก็มาอีกได้
ใช่
<laughs> นะคะมีกล่องเล็กกล่องใหญ่นะคะภูวนาถกะหรี่สองปั๊บจากสุโขทัยค่ะ
เออ
OTOP การันตี5ดาวค่ะและได้รับรางวัลชนะเลิศอาหารเด่นจากจังหวัดสุโขทัยนะคะ
ใช่แล้ว
สุโขทัยที่นี่ ไม่ธรรมดากะหรี่ปั๊บอร่อยมากใครอยากจะรับก็เรียนเชิญ
ถูกต้อง
Challenger 2 ได้เลย
อ่ะเดี๋ยวไปกินอาหารซีฟู้ดกันบ้างดีกว่านะครับ
อยากกินยำไข่แมงดา
ภูเก็ตโอ้ยน่าทานมากนี่อ่ะพูดถึงอาหารทะเลต้องไปใต้นะครับครัวทะเลซีฟู้ดที่ภูเก็ตวันนี้มีหอยนางรมนะมีแมงดาทะเลนะครับมีหอยแครง
อันนี้หอยอะไร
อันนี้เขาเรียกหอยอะไรอะครับมันหอยหวานคือมันจะมีอีกอันนึง
แหมทำเป็นไม่รู้จัก
ไม่ใช่มันจะมีหอยหวานกับอีกอันนึงที่มันคล้ายๆกันอ่ะ
<laughs> หอยจุ๊บ
เขาเรียกอะไรนะ
หอยชักตีน
ฮะ
หอยชักตีน
ใช่ไหมที่มันจะลายมันจะทรงเหมือนกันแต่คนละลายอ่ะ หอยหมากเออมันจะหน้าคล้ายๆกันเธอ
หอยมาก <laughs> แต่หอยชักตีนเนี้ยจะมีเป็นบางฤดูกาลไม่ได้มีให้กินตลอดทั้งปีแล้วก็มีกุ้งเผากุ้งแม่น้ำเผา
เออ อันนี้กุ้งเผาอุ้ยปูแกะแล้ว
มี ทั้งปูทั้งแกะ
โอ้
มีแกะวิ่งอยู่ในนี้ด้วย
เหรอ <laughs> ขาวเชียว
<laughs> ไม่ใช่ปูที่แกะแล้วนะคะอันนี้ปูม้านะคะใช่ไหมปูม้า
เออ อ่า
แกะแล้วพร้อมกินแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วยกล่องละ150 บาทสดๆใหม่ๆใช่ใช่เอากล่องใหญ่ไปเลยค่ะเนี่ยกล่องใหญ่กล่องใหญ่นี่กล้ามใหญ่มากกล้ามใหญ่เหมือนคุณเลยอะ
เยี่ยมเลย แล้วก็มี สาหร่ายพวงองุ่น เออ โอ้ยน่าทานมาก เฮ้ยน่าทานมากเลยอ่ะ
ดูดิ เป็นปูที่ยกเวทนะคะนี่ปูเล่นฟิตเนส
โอ้อันนี้กินโปรตีนเยอะ
ครัวทะเลซีฟู้ดภูเก็ตค่ะ Challenger 2 ใครอยากจะทาน
โอ้ยก็ราคาเริ่มต้นที่ 150เอง
อาหารทะเลนะคะตอนนี้เราเหลือเวลาอีกไม่เยอะแล้วเดี๋ยวเรารีบเดิน
ครับผม อ่ะขออีก2ร้านสุดท้ายแล้วกัน
ไอ้สองร้านสุดท้ายแหละ
อ่ะมาเดี๋ยวเราจะไป
นะคะ เพราะว่าอยากจะให้มาเยี่ยมชมกัน
กิจกรรมอื่นกันต่อ
ด้านนี้ภูเก็ตเหมือนกัน
นะฮะอ่ะ
ถ้าพูดถึงภูเก็ตก็จะต้องมี
เคียง เฉาก๊วยภูเก็ต
พ่อไปไหนแล้วคะ พ่อไปเดินช้อปปิ้งอีกแล้วนะคะ
พอไปช้อปปิ้ง
อันนี้เป็นเฉาก๊วยภูเก็ตค่ะ
อ่ะมาเฉาก๊วย อันนี้มีเฉาก๊วยนมสดด้วยไหมอ๋อนี่ไงเฉาก๊วยนมสด
นี่
มีเฉาก๊วยนมสดมีน้ำลำไยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเหมือนเฉาก๊วยทรงเครื่องอันนั้นอะไรอ่ะ
อันนั้นอะไรคะต้มเฉาก๊วยค่ะพี่ ไปดูกันต้มเฉาก๊วยค่ะ
อ๋ออ่ะไปดูการต้มเฉาก๊วย
เดี๋ยวกล้ องจะแพนให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ ในงานก็จะได้เห็นของจริงด้วยว่าคะเขามีวิธีการต้มเฉาก๊วยยังไงกันบ้าง
อันนี้คือเฉาก๊วยแท้ๆเลยนะ
ใช่
เออ
คือแบบ
เฉาก๊วยแบบจริงๆเลย
ใช่ รับประกันความอร่อยแล้วก็มี่เครื่อง
ใช
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ภาคใต้เขาเรียกเฉาก๊วยทรงเครื่อง
เฉาก๊วยทรงเครื่อง
ก็คือใส่เครื่องในอีกพุทรา
อืม
ฟักทอง ถั่วแดง มัน
สับปะรด
สับปะรด
อืม
อันนี้แปะก๊วย
แต่ก๊วยลูกเดือย
ลูกเดือย
วุ้นมะพร้าว
ใส่เพิ่มความอร่อยไปได้เลยนะคะทานเป็นถ้วยทานเป็นเครื่องดื่มก็ได้
นี่ ใช่นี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 ่เฉาก๊วยนมสด
นะคะ
นี่
แล้วก็อันเนี้ย เป็นเฉาก๊วยหญ้าหวาน ไม่ต้องกลัวอ้วน
อ๋อ
ไม่ต้องกลัวอ้วน
เหรอ
อันนี้กล่องเท่าไหร่คะ
อ๋อ
กล่องละ100เดียว เอาไปหั่นเองที่บ้านได้ ให้เต็มเต็มกล่องนะคะ เป็นเฉาก๊วยหญ้าหวานค่ะ ไม่ต้องกลัวอ้วนนะคะ เพราะว่าใช้สมุนไพรใช้หญ้าหวานกับเฉาก๊วยันะคะ
อืมอุ๊ยขอบคุณคร บอ่ะเดี๋ยวลองชิมก่อน
ให้กล้องดูค่ะ ใครอยากจะทานของอร่อยแบบนี้นะคะ
น
ก็
ี่
ตามเรามาได้ที่ OTOP Mid-Year ค่ะ อยู่ Challenger 2 นะคะ วันนี้แนะนำกันนะคะ อันนี้ต้องลองก่อน
อ่ะคุณลองสิคุณลอง
อันนี้เป็นแบบ เหมือนขนมเหนียวนุ่ม
ผมลองชิม
ต้องลอง
เฉาก๊วยหนึ่งคำ อืมอร่อย
หวานน้อย
ใช่
หวานน้อย
เนื้อจะเด้งเด้ง
เป็นเฉาก๊วยหญ้าหวานใช่ไหมคะนี่
ใช
ใช่ไหม่ใช่ไหมลูก
<laughs>
กินทุกวันเลย
อืมทานแล้วไม่อ้วน
เดี๋ยวเรามากินทุกวันมั้งดีกว่า อร่อย
<laughs> ขอบคุณนะครับไม่ต้องก็ได้ครับ
อันนี้จะหมดถ้วยแล้วนะคะ
อ่ะ <coughs> เดี๋ยวขออนุญาตไปร้านถัดไปนะครับเป็นข้าวเกรียบจากเมืองใต้นะครับจะแต่ว่ามาจากกรุงเทพเนาะ
งั้นนี้เอาคืนได้ไหมคะ เอาไม่คืนนะคะ
วันนี้ก็จะมีข้าวเกรียบปลาทูข้าวเกรียบกุ้งข้าวเกรียบปลาหลังเขียวนะครับแล้วก็มีกรือโป๊ะ
ได้ค่ะอันนี้หนูฝากจุ๋ย
<coughs> อันนี้ชิมได้นะเป็นสูตรจากทางใต้ใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ
นะแล้วก็จะมีน้ำพริกเผานะครับมาทานคู่กัน
ตอนแรกจะเชื่อแล้วนะคะ
อืม อร่อย
เป็นไง
อร่อย
ฉันยังอยู่เฉาก๊วยเธอก็ไปกินกึบโบะแล้ว
อืมอร่อยมาก อร่อยจริงอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต จิ้มน้ำพริกเผานิดนึง
อันนี้เป็นข้าวเกรียบนะคะ ข้าวเกรียบกุ้ง ข้าวเกรียบปลาทู
อืม
จังหวัด อุ๊ยขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะลูก
อร่อยมาก ใช่ค่ะน้ำพริกเผา
50 บาท50 บาท แล้วก็อ๋อทำพริกเผาก็อร่อย
ใช่
อยากได้ทั้งแบบอันนี้เลยอ่ะ
ยกไปเลยได้ไหมคะ
ดีเนาะอันนี้น่ารักเนาะไม่ได้นะ <laughs> ไม่ได้พี่ก็บอกว่าเดี๋ยวต้องใช้อีกหลายวัน
<laughs>
ใครอยากทานกือโปก็มีอยากทานข้าวเกรียบก็มีเป็นปลาทะเลนะคะข้าวเกรียบกุ้งข้าวเกรียบปลาหลังเขียวนะคะ คือโปแบบ original ก็เริ่มต้น
ใช่
50 บาท แล้วก็ทานคู่กับพริกเผาก็ได้อะ
อร่อยมาก
ช่วงนี้ขออนุญาต พามาชมเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ไปนั่งกินกันสักที
เต็ม เพราะว่าเต็มมือแล้วนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตไปกินกันก่อนนะ
นะคะท่านผู้ชมค่ะเชิญชวนนะคะ OTOP Midyear ค่ะ Challenger 2 และ 3 นะคะ จนถึงวันที่ 1 ตุลาคมมาเจอพวกเรากันได้ แล้วมาทานของอร่อยกันแบบนี้ ในโซน OTOP ชวนชิมนะคะ ช่วงนี้ลาไปแล้วพบกันใหม่รอบหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ